สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ค่ะมาที่ข่าว gossip บันเทิงจีนช่วงเช้าก่อนนะคะของวันที่ 29 สิงหาคมปี 2025 นะคะข่าวเยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะแล้วก็ที่ขึ้น feed นะคะก็จะเป็นเรื่องราว เขาเรียกว่า after shock ละกันนะคะจากเรื่องของคุณชูไข่นั่นเองค่ะในตอนนี้นะคะทางค่ายหวนอี้เนี่ยค่ะของวีเจิ้งนะคะก็โดนแซะใหญ่เลยนะคะชาวเน็ตก็ พูดถึงประเด็นที่ว่าคือชูไข่เนี่ยเคยมีข่าวนะคะกับดาราที่อยู่ในค่ายถึงแม้ว่าหลายๆท่านจะรู้ว่าอ๋อมันเป็นเทคนิคของทางวีเจิ้งมาก่อนที่มักจะใช้ในการโปรโมทนักแสดงของเขาอะในค่ายเพื่อให้มีกระแสอะไรแบบนี้แต่ทีเนี้ยมันมี digital footprint อยู่แล้วไงเพื่อนๆมันก็เลยเกิดการแบบบันทึกเอาไว้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่เนาะไม่ว่าจะเป็นไปลู่แล้วก็แหมเกือบมีข่าวกับคุณอูจินเยียนด้วยแล้วก็มีเจ้าชิงแน่นอนแล้วก็ยังมีนะคะแฟนเก่าที่แบบเก่าก่อนไปลู่ที่เป็นข่าวกับคุณฉิวข่ายอีกอะไรอีกนะคะก็เลยทำให้ นักข่าวบันเทิงเขาก็แบบแซะกันประมาณว่าโอ๊ยแต่ละหวนอี้เหมือนเป็นฮาเลมเลยเนาะแล้วอย่างนี้ไปลู่ต้องเป็นอะไรไปลู่เป็นแบบเทียบเป็นเมียเอกได้ไหมอะไรเงี้ยโอ๊ยไม่ได้สิเขาก็ทะเลาะกันคือเขาก็แย้งเองบอกว่าคือมันต้องเป็นแฟนเก่าล่าสุดนู่นเลยเก่าสุดๆที่เป็นคนแบบที่หนึ่งที่เริ่มมีการเปิดเผยตั้งแต่ตอนที่ชูข่ายเข้าสู่วงการใช่ไหมคะดังนั้นแล้วเนี่ยเหล่าบรรดาสาวๆเนาะที่อยู่ในหวนอี้ก็จะเปรียบเสมือนนะเปรียบเสมือนเป็นเมียน้อยอนุ1อนุ2อนุ3เขาก็ตอนนี้ไปถึงขั้นนั้นกันแล้วนะเพื่อนๆแล้วก็มีการขุดเนาะเรื่องราวของคุณชูข่ายนะคะซึ่งอย่างกับข่าวลือของคุณไปลู่เนาะก็มีอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆเขาบอกว่ามีอดีตนะคะอดีตพี่สะใภ้ของคุณชูข่ายนั้นเคยเปิดเผยนะคะว่าทางด้านของคุณไปลู่กับชูข่ายนะเคยคบกันจริงๆแล้วทีนี้ก็คือในตอนที่ชูข่ายคลั่งรักในตอนนั้นนะคะก็เรียกได้ว่า คุณชูข่ายเนี่ยเคยเอารองเท้าส้นสูงไปใส่ให้ไปลู่บนเตียงตอนถ่ายรูปในนิตยสารนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปคิดลึกอะไรนี้ส่วนผ้าปูที่นอนนะคะที่เคยเป็นของอดีตพี่สะใภ้อะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเคยไปบ้านไปอะไรนะคะอย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของอดีตพี่สะใภ้ของชูข่ายคนนี้นะเพื่อนๆในข่าวเนาะก็บอกว่าเขาเคยคบกันจริงๆอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่แบบเขาก็ซุบซิบซุบซิบกันนะคะแล้วก็มีการพูดถึงว่าไอ้ข่าวซุบซิบซึ่งเคยไม่ได้บอกชื่อเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยข่าวเนี้ยที่ว่าหนุ่มฮอตจากเหิงเตี้ยนะเคยบอกว่าเขาอะชอบไปที่นั่นเพราะว่าไปเล่นสนุกได้แล้วก็ได้ไปเจอดาราสวยๆแล้วเขาก็ยังแบบชอบที่จะมีแบบเซ็กส์ด้วยอะไรด้วยนะคะถึงแม้ว่า จะดูอึดอัดในช่วงแรกๆแต่ว่าถึงขั้นเลิกลาอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่เป็นไรเขาก็ยังคงทำพฤติกรรมนั้นอยู่ซึ่งแบบพอมันพูดขึ้นมาเป็นประโยคลอยๆแบบนี้นะ ทุกคนนะ <laughs> ทุกคนที่อ่านข่าวเนี่ยก็จะแบบเอ้ยชี้แล้วก็มองไปที่ศิลปินท่านนี้แหละเพื่อนๆศิลปินชายท่านนี้นะคะซึ่งในครั้งนี้ข่าวที่เกิดขึ้นนะคะก็คงจะเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดให้กับคุณชูข่ายเขาคงจะรู้สึกกลัวมากแล้วล่ะนะคะแล้วก็ในตอนนี้เขาคงจะกำลังพยายามเอาใจผู้หญิงคนอื่นๆอยู่ถ้าเกิดว่ามีหลายคนหรืออะไรเงี้ยเพื่อจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ เรื่องของการจะมาเปิดโปงอะไรในอนาคตนะคะแล้วเขาก็ไม่ชอบไม่อยากให้ผู้หญิงที่เขาเคยนอกใจออกมาวิจารณ์เขาก็ถือได้ว่าช่วงนี้มีแต่ข่าวลบๆนะเพื่อนๆของชูข่ายนะคะเพราะฉะนั้นก็ฟังไปเฉยๆอย่าไปคิดอะไรมากเพราะอาจจะมีคนเล่นตามน้ำก็ได้ข่าวซุบซิบข่าวต่อไปนะคะอันนี้ก็ต้องคาดเดาว่าเป็นใครนะคะมีนักแสดงสาวจาก Fox นะคะชอบเช็คโทรศัพท์คนอื่นนะคะก่อนที่เธอจะหย่านั้นเธอก็ชอบเช็คโทรศัพท์สามีเป็นอย่างยิ่งค่ะหลังหย่าไปแล้วพอเธอมีแฟนหนุ่มนะคะเธอก็ไปเช็คโทรศัพท์ของแฟนหนุ่มแล้วก็ทีมงานสตูดิโอของแฟนหนุ่มค่ะโดยไม่ปล่อยให้พวกเขานั้นมีเวลาเป็นส่วนตัวเลยนะคะทุกคนนะโกรธแต่ก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าว่าเธอค่ะใครอ่ะเพื่อนๆไม่รู้ <laughs> นักแสดงสาวจาก Fox นะคะอ่ะต่อมาค่ะเป็นข่าวนะคะว่าต้าเผิงเป็นคนที่ยืดหยุ่นแล้วก็มีความอดทนเพื่อที่จะให้ได้ที่ยืนแล้วก็มีทรัพยากรบนหน้าจอใหญ่นะคะเขาจึงรับญาติๆหลายๆคนมาเป็นพ่อทูนหัวของเขานะคะนี่คือต้าเผิงข่าวซุบซิบข่าวต่อไปแอดวานคิดว่าเพื่อนๆจะเดาได้ค่ะข่าวนะคะแม้ว่าราชินีละครตัวน้อยเนี่ยจะไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจมืดของครอบครัวแต่เธอก็ได้รับผลประโยชน์จากมันเช่นกันเธอไม่กล้าพูดแล้วก็ไม่มีอะไรที่เธอสามารถจะพูดได้เธอจึงทำได้เพียงประชาสัมพันธ์ตัวเองอย่างกระตือรือร้นนะคะซุบซิบอันนี้ง่ายเนาะเพื่อนๆก็คงจะแบบคิดว่าน่าจะเป็นวิสุสินใช่ไหมคะที่ข่าวลือกำลังแรงๆอยู่ในขณะนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้เขาก็นำพาทุกคนที่ออกมาเป็นตัวตั้งตัวตีในการโพสต์แล้วก็เผยแพร่ข้อความนี้ไปอยู่ที่หน้าบัลลังก์ศาลกันทุกคนเลยนะคะครบๆนะคะอ่ะต่อมานะคะข่าวต่อไปค่ะ2ปีก่อนนะเพื่อครอบครัวเนี่ยผู้กำกับละครท่านหนึ่งก็ได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อสอบถามเกี่ยวกับการรักษาและเทคโนโลยีการรักษาภาวะการมีบุตรยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกบุตรที่มีเชื้อชาติผสมที่จริงแล้วเขาไม่ชอบเด็กเลยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาได้จ้างแม่อุ้มบุญมาช่วยรับมือกับแรงกดดันจากครอบครัวให้แต่งงานเด็กคนนี้ก็ถูกส่งไปที่บ้านพ่อแม่ของผู้กำกับโดยตรงเลยในช่วงปิดเทอมฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อนผู้กำกับก็แทบไม่ได้เจอเขาเลยตั้งแต่เด็กเกิดมาทั้งสองคนก็เลยไม่ได้สนิทกันคือพ่อกับผู้ที่เป็นลูกเนี่ยนะคะ ยากเพื่อนๆ แต่ว่าน่าจะเป็นผู้กำกับที่มีชื่อเสียงมากๆเนาะเก็บไว้ก่อนจิ๊กซอว์ตัวนี้ เดี๋ยวเอาไปไว้ต่อเนาะตอนที่มีข่าวอื่นๆออกมานะคะ ต่อมาเป็นข่าวของคุณซ่งเจี๋ยค่ะเพื่อนๆคุณซ่งเจี๋ยเธอเป็นสาวสวยนะคะ เป็นดาราสาว แล้วก็ยังได้รับแต่บทนางเอกอยู่ในวงการบันเทิงจีนถึงแม้ว่าอายุจะขยับขึ้นมานะคะ มากขึ้นมากขึ้น สามีของเธอเป็น investor ค่ะเพื่อนๆรวยมากเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยซ่งเจี๋ยเนาะในข่าวซุบซิบเนี่ยก็คือนักข่าวเขียนประมาณว่าซ่งเจี๋ยน่ะไม่มี plan ที่จะมีลูกนะคะ แถมยังบอกอีกว่าคือบอกสามีเนาะบอกว่าเธอสามารถหาผู้หญิงอื่นน่ะมาอุ้มท้องลูกได้นะ แล้วก็พามาเลี้ยงดูได้ เธอน่ะยินดีที่จะดูแลลูกคนนี้เหมือนลูกแท้ๆเลยนะคะ แม้ว่าเรื่องภาวะเจริญพันธุ์จะเป็นอุปสรรคสำหรับเธอแล้วก็สามีเนี่ย แต่ว่าทั้งคู่นั้นเข้ากันได้ดีในชีวิตสมรสมีความสุขนะคะ คือพวกเธอยังคงสนุกสนานในวัยนี้ และเธอก็มักจะซื้อชุดชั้นใน ชุดเซ็กซี่เพื่อมากระชับความสัมพันธ์ค่ะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะรู้ไว้ใช่ว่าแล้วกันนะคะ แต่ว่าคุณซ่งเจี๋ยเธอสวยน่ารักดีนะเอาละค่ะ ต่อมาเป็นข่าวสุดท้ายนะคะ ของคุณเซียวจินชิงค่ะ ซึ่งมองว่าตัวเองเป็นนักแสดงที่มีความสดใสแล้วก็มีเสน่ห์นะคะ เธอได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากการคบหากับนักแสดงระดับ 4 หลัก นอกจากนี้เนี่ยเซียวจินชิงก็ยังนะคะ ชอบไปแอบยืมการแต่งหน้า แล้วก็สไตล์การแต่งตัวนะคะของอินฟูที่โด่งดังบนโลกอินเทอร์เน็ตมาเพื่อช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับตัวเธอเองอีกด้วยค่ะ เสี่ยวจินชิงมันเป็นฉายาหรือเปล่าหรือว่าเป็นชื่อของใครเลย อันนี้หวานก็ไม่รู้จักนะเพื่อนๆแต่ว่าเห็นนักข่าวเขา gossip กันก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เอาละค่ะ รู้ไว้ใช่ว่า แล้วถ้าเพื่อนๆเดาได้อะไรคนไหนบอกแอดวานบ้างนะ ที่ช่องคอมเมนต์นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ